สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้อากาศดีนะครับ วันนี้ฝนตกชำระล้างฝุ่น ก็ใครไปไหนก็อย่าลืมพกร่มพกลาด้วยนะครับผม สู้ๆครับการทำงานครับ
เฮ้ย
เฮ้ย มีอะไรให้ซ่อมไหมครับ
<laughs> เป็นเป็นพี่ไม้เหรอครับเป็น
อันนี้เป็นพี่จอน
จอนไหนอะ
เรียกพี่ว่าจอนนี่ มีอะไรให้พี่ซ่อม
要到你的小猫猫。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰。
ฟุกไม่อยู่ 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 รีบรีบรีบฟุกฟุกเร็วเร็วเข้าห้องเร็ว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  ฟุกไม่อยู่ เอ้ยฟุกไม่อยู่ คนหน้าเหมือนเฉยๆแล้วฟุกเจอกัน
บายครับพี่นี่สวัสดีครับ
สวัสดี